สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้แอดมินมีกระเป๋าคล้องมือแบบซิปเดียวที่เราคุ้นเคยมาฝากกันนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าคล้องมือใบนี้มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นเดิมๆที่เราเคยเห็นอยู่ วัสดุไม่ได้แตกต่างค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่าง ขนาดก็ไม่ได้แตกต่างกันค่ะ แตกต่างกันอยู่แค่สิ่งเดียวก็คือตัวลายค่ะ การวางลายตัว C หรือตัวโลโก้ของแบรนด์ในรอบนี้เนี่ยก็จะถี่ขึ้นและมีขนาดเล็กลง เดี๋ยวแอดมิน insert ตัวลาย C รุ่นเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันให้ดูนะคะว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ลาย C รอบนี้เนี่ยเขาจะวางถี่ขึ้น แล้วก็ลดขนาดลงเหมือนที่แอดมินบอกแต่ของเดิมนั้นจะเป็นลาย C ใหญ่นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหากระเป๋าลองดูค่ะ โลโก้เป็นโลโก้ปริ้นนะคะ ไม่ใช่โลโก้เหล็ก สายคล้องถอดไม่ได้ ภายในมีช่องเสียบบัตรให้เราได้ใช้งานสองช่อง ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนแปลงเฉพาะการวางลายของโลโก้เท่านั้นค่ะ